ผมบอกว่าคุณน่ะโดนอายัดบัญชีแล้ว อ่า คุณติดหนี้ธกสนะครับคุณต้องไปจ่ายนะครับ
อืม
อ่า
ม
นะฮะ ขายข้าวแล้วทำไมไม่เอาไปจ่ายเขาครับ
พอดีผมมีสิ่งที่จะใช้หลายอย่างเลยครับ
มันไม่ได้คุณจะมาตอบอย่างนี้ไม่ได้ เวลาคุณคุณไปเอาจากธกสมาทำไมคุณพูดดี
อืมผมผัดเดือนหน้าเดือนฮือได้ไหมครับ
คุณจะมาพูดแบบนี้ เวลาแบงค์จ่ายคุณทำไม
เดือนหน้าเดือนฮือ
เขาไม่เคยขัดคุณเป็นเดือนหน้าเดือนมือ
เพราะว่าคือช่วงนี้แบบผมกำลังใช้ตังค์ครับ
มันใช้ทุกคน คุณจะมาพูดแบบนี้ไม่ได้
แล้ว
สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย คุณไปกู้ธกสมาเท่าไหร่
ผมต้องทำยังไงครับ ผมกู้มาอยู่
อันดับแรกเนี่ย คุณต้องโอนเงินเข้าบัญชีนายเจริญศักดิ์โพสีชัย
บ
ผูมจะได้ไปคุยกับธกสให้ว่า เออ เดี๋ยว
ดูหน้านายเจริญฉัตร
ผัดผ่อนไปก่อน
หากินง่ายดีวะ
โอ้ยมันคุณพูดแบบนี้ คุณหมิ่นประมาทนะ
คุณคุณกำลังพูดอยู่ตัวนี้นักข่าวผมกี่ช่องครับนี่ คุณดูเลยครับนี่ นี่ มาจากช่องเล็กช่องใหญ่ มาหมดเลยครับ
ช่องใหญ่ช่องใหญ่สุดฝั่งนี้
ผมบอกตรงนี้เลยนะครับไม่ลงทุนกันเลยพวกมึงเนี่ยไอ้คลิปเดียวถ่ายสี่ช่องห้าช่องเป็นเหี้ยอะไรฮะ
กำลังเปิดช่องใหม่ครับ ตอนนี้ลูกทีมผมครับ ทีม JO1 ครับ มาเรียนไหมครับ วันที่ 24 นี้เปิดคอร์สครั้งที่สองครับ
มันมันมันไม่ลงทุนอ่ะคุณเปิดเดี๋ยวถ่ายสี่ช่องห้าช่องมันเป็นยังไง
ไม่รู้ครับ เพราะว่านักข่าวคือความเคลื่อนไหวของแต่ละคนเขาอยากรู้ความเคลื่อนไหวครับ นี่ก็เลยมานี่
โอ้ยแต่ละเงินแต่ละงอเนาะบ้างหลาย
อันนี้ช่อง
คืออย่างนี้ วันที่ 4 กันยายนนี้นะครับ 4 กันยายนนี้เราจะเปิดตัวหนังเรื่องรถทัวร์อ่า อ่า อ่ารถทัวร์ผีนะฮะบกส VIP นะครับ
สี่ สี่กันยา
วันที่ 4 รอบกาล่าก็เลยอยากจะเชิญนะฮะ อ่าบอสโจนะฮะไปเป็นเกียรติในงานด้วยนะฮะเพราะว่า
โอ้โห
สื่อมาทุกช่องนะฮะ เปิดตัวที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะฮะ
เอาตรงๆ ถ้าถ้าเลื่อนได้ไหม ถ้าตั้งใจที่อยากจะไปมากนะแล้วลุงโทรมาชวนด้วย
ไทยอ้อไทยอ้อเราก็จะทำแล้ว ไทยอ้อเราก็จะปังเหมือนกัน
ครับ
เออมันมันมีเนี่ยมันสิมีเนี่ยต่อกันไหนกันไหนไทยอ้อกันเปิด
ผมอยู่ผม ฟังฟังฟัง
ใจเย็นพ่อใจเย็น
เออ พูดอยู่คนเดียวเนี่ย
เอามันเป็นยังไงเอาบอกกันนะเอา
เออ
เออได้เลยได้เลยเมื่อกี้โอ้โห
นะมันเป็น
เอาเจ้า
เป็นยังไงกินเอาปุ่นอยู่ไหน
เจ้าคือบ่หลอกข่อยคิ้วข่อยไว้
โอ้ยแต่ละนายเนาะโอ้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 ตาย
ไป ไปญี่ปุ่นแต่วันยี่สิบหกด้วยนะครับพี่น้องครับ
น่ะ
เมื่อใจของกางเกงผมอะ
ที่ไล่ครับคนไหมไม่กินข้าวปุ้นมาดิฮะ
อยู่ญี่ปุ่นอยู่ญี่ปุ่น ไปใจครับไปเจอสุมาครับ
เอาเดี๋ยวจังไหนเดี๋ยวทั้งนั้นกัน
ได้ได้เห็นซอยจะได้เกิดซอยตัว แต่ว่ามันเปิดตัว
อยู่ญี่ปุ่น
โอเค รู้เรื่องรู้เรื่อง ขึ้นฮอดขึ้นฮอดครับ
ครับบ่ซอยกันจะไหน
สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาล่ำงั้นกำกล้วยออกลูกอยู่ดอก
นี่เว้าไปโอ้งานหมูหันบ่สุกอ่ะ หมูหันย่างบ่สุกอ่ะ
หมูเนาหมูเนาหมูเนาอย่าบอกหลายอย่าขายคนบักงอมึงกับสิทายทักทายเนี่ยแต่บักงอบักฮานี่
พ่อ
โอ้ย
พ่อกินหอยบักหลาบ่ครับ
กูสิไปขึ้นหอดมึงหาแตกอีหยังก็ดิเพราะมีประโยชน์ประโยชน์กับกู
โอ้ย
เว้ย
ว่าสิไปกินหมูหมูเน่าอยู่แล้วพ่อเด้อ
หมอดหมูไอ้หมูเนาจังไหนหมูบ่เนา
เอาไปขายตัวจังบาทร้อยเก้าเก้าบ่
หมูเฮาตัวเก้าสิบเก้าบาท
โอ้ตัวสิบเก้าสิบเก้าบาทเดี๋ยวส่งมาให้เลยนะครับ
ต่อต่อแล้วนี่
เอากูว่าบักตำสองนั่นเนี่ยคือบักตำสองเลยวะ
สวัสดีครับ ไอ้ยตัวละเก้าสิบเก้าบ่ครับ
แอดมินแอดมินนี่นี่ก็นี่ก็จากช่องไงอีกช่องหนึ่งครับ
โอ้ยกูติดตบเหล็กเตี้ยของเก่าสอง
โอ้คนติดตามแปดเก้าพันหมดเลยครับนี่หัวจะเปิดเนี่ย
แม่นว่า
เมนครับ
เอาเอา
บ่ดีเดี๋ยวเจ้าออกช่อง
หันละมึงอยู่หันละบักน้อยๆน่ะมึงอยู่หัน
ครับผม
บอสเอามึงมั่นเบิ่งดูแลแล้ว มึงต้องอยู่หัน
ครับ
กูเห็นอยู่ ความเคลื่อนไหวเนี่ยห้องก็เอามา
เมน
ครับผม
เออ มึงต้องตั้งใจ เข้าใจว่า
ครับ ครับผม
สอน acting มันเนี่ย acting มันได้เป็นอยู่บักฮา
แมนแมนแมนก็เลยให้มันเรียนรู้ไปเรื่อยเนี่ยฟังเห็นบ่ acting บ่ได้ได้เห็นบ่เอาเอาเฮ็ด
ครับผม
acting เอาเอาจับไว้เอาตกสมมุติเอาตกดูอ่าเอา acting ไว้ให้ได้เอาเดี๋ยวเราเบิ่งให้ลุงตัวนี้เบิ่งจับไปนะครับ
นั่งอยู่ดีๆตกเอา อ่าเอานอนหลับนอนหลับ
เอาสมมุติอ่านอนหลับแล้วก็ตกอ่าเดี๋ยวลุงตัวนี้เบิ่ง
มาแล้วพี่น้องครับ เอาเอา
อ่านิกกี้นิกกี้ดูเอาออกเดี๋ยวจะเฝ้าเอาสมมุติว่าจังมือว่านี่บ่ผ่านบ่ไหนคือลุงตัวนี้ว่าล่ะเออคือลุงตัวนี้ล่ะว่าว่า acting บ่ได้เดี๋ยว
ไปเล่นแข็งเกินไปไม่ไม่ผ่านเลย
อ่า
เออ
เอาเอา
ก็ได้เอาเรื่องว่างเอาเอา
เออ
พ่อพ่อละไทยเออ
เออลุง มาเอาแม่ถ่ายเลยถ่าย
นอนหลับเดี๋ยว โอ้
อ่าลุงลุงตัวนี้ครับ คือเอ acting ใจแข็งกันบ่
แมนแมนเดี๋ยวเอา
ฟังฟังลุงพูด
เดี๋ยว
ฟังลุงพูด
เอาตามตามตามลุงตัวนี้ได้ลุงตัวนี้สอนเวลาเบา
อ่า
ครับผม
อ่า
ให้เอาบทตามนี่เลย
อ่า
สวัสดีครับ คุณผู้หญิง
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
อ่า
เอาสีหนาสีหนามันต้องแววตามันต้องมา
นี่ จอดตั้งที่ยิ้มอย่างเดียวแม่โอ้
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
กูละขึ้นยากนะมึงเด้แก้วกูว่าเล็บตีนหมาบักฮาเอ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 าปั้นไปปั้นไปเฮ็ด
เอาเอาเบิ่งเอาบทนี่เอาบทบทเอาอย่าบทถึงเอา
ไปเอา
เอาบทผู้เอา สมมุติว่ายังก่อเขา
พอพอโจ พอโจมาตื่นตื่น
เออเอาเตือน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 เอา
รับไหม
เฮ็ดหยังอยู่เดี๋ยวนี้
เอาออกกันครับ
เอาออกโอ้เอาเกือบอกว่าโอ้เนี่ยส่วนที่ใดแต่ละโอ้โหส่วนที่ใดแต่ละฉากนี่
กัดหลายกัดบ่
นอนอยู่ดีๆมาเนี่ยมีคนปลุก
ตามไปตามมัน
เออเตือนเตือนเตือนนอนอยู่นั่นนี่ก็กินเบียร์กินเบียร์เถนอนกินอยังนอนเอาโลเทียตื่นทำไม
เอาแล้วครับ
คัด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 
เอาเสดือดนะลูกตัวนี้ไม่ถึงว่าสันนี้ก็เราพูดเราก็เสดือดนะเอาเอาผู้ใดมานอนอยู่นี่เจ้าตื่นทำไมปื้อ
อย่าอมยิ้มไหมล่ะอย่าอมยิ้มเว้ย
ทำไม
โอ้ยไหนคนนอนเสด็จตกคนไปอมยิ้มจังไหนเป็นบาทสมอง
โอ้ยนั่นเบิ่งว่าเนี่ยเออ
มันมันไม่ได้ยิ้มได้ป่ะมันเป็นน้ำแขวครับ
โอ้โห
อีหลี
อืม
มันเจ้าไปหาเขียวอีกบ่เจ้าเขียว
เดี๋ยวกูติดเอาอัน
เขียวเจ้ายังบ่ผมจะบ่ผมจะไปหาหมอเอาเขียวแก้ไว้ให้เจ้าเดี๋ยวนี้
โอ้ยแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียวเนี่ยตัดเล็บหมาไปให้เด้อเอาเลย
เออเอาโอเคลุงเราทราบแล้ว
แก้ครับ
มียังไงฝาก
ขึ้นฮอดขึ้นฮอดครับ
มีไงฝากเอาละครเรียนยังก่อนหนังเรียนยังก่อนบคส VIP ยังนะบ่
บกส VIP นะครับบกส VIP นะครับ
VIP
บคส
อ่าเข้าลงวันที่ 5 กันยายนนะครับ ในโรงภาพยนตร์เมเจอร์นะฮะ SF นะฮะ
ไอ้ไอ้ผมลงเพจให้วะนี่เพจน้องโจไอ้ลงให้วะนี่
ฝากตัวฝากตัวครับฝากตัวสีส่งโปสเตอร์ไปให้อยู่ครับ
อ๋อเอาเอาฝากฝาก เอาท่านเอาเอาฝากเดี๋ยวเอาฝากเพจ
ขอบพระคุณมากนะครับ FC ทางบอสโจนะครับฝาก.